เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส Free Fire และ อาร์ วี ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหน รับหมดมีเว็บด้วย กดซื้อรหัสได้รับทันที จะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบ สะดวกสุดๆ ที่เว็บได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป ระวังคนแอบอ้างนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire ที่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกไอเทมโค้ดนะครับ แล้วก็ เพชรนะครับหลายๆคนก็ อยากได้แล้วก็อยากโดนนะครับ กลับมาแจกอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยครับพี่บอมก็เป็นต้นเดือนนะครับ พี่บอมก็จะได้โค้ดมาเนาะสำหรับโค้ดที่พี่บอมเติมเงินแล้วก็จะได้มานะครับ ผมก็จะมาแจกให้พี่บอมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้เติมนะครับ เพราะว่ามันได้มาเนาะแล้วก็เอามาแจกให้นะครับสำหรับการเติมเงินนะครับครบ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้มาสามโค้ดนะครับพี่บอมก็จะการแจกให้เลยนะครับ แต่ละโค้ดเนี่ยจะไม่เหมือนกันรางวัลจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะว่ามันเป็นโค้ดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะแจกทุกการ หนึ่งร้อยไลค์นะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่บอมจะแปะไว้ก่อนหนึ่งโค้ดนะครับให้คอมเมนต์เลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ละกันนะครับเพราะว่าจะพลาดสิ่งดีๆนะครับผมบอกเลยว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับสำหรับไอเทมโค้ดนะครับอืมแล้วก็สายฟรีสำหรับอยากได้เพชรนะครับคอมเมนต์ ยู ดี พร้อมซื้อพร้อมเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้เพชรนะครับผมก็จะสุ่มแจกให้นะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับกิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับ ซึ่งว่าเป็นกิจกรรมก็ไม่ได้เนาะเป็นสายอันเก่าอะครับดูมีแต่อันเก่ากลับมานะครับ เพราะว่าเขาจะอัปเดตเนาะเขาจะโละของเก่าให้แบบว่าเรามาซื้อมาขายนะครับเนาะเพราะว่ามันจะอัปเดตนะครับอืม เร็วๆนี้จะอัปเดตนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับสาม แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือเว็บ ธาตุทองโซน สมัครสมาชิกง่ายๆ มาเติมตรงเติมเกม เลือกเติมเกม เอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคน จากนั้นมาสุ่ม ไม่มีเกลือกันเลย มีสุ่มเยอะเลยนะครับ วันนี้จะมาสุ่มไอดีแรงงบ เก้าสิบเก้า บาท มาดูกันเลยได้จะได้ไหม ได้ดีแล้วทุกคน หมวก F ออกขึ้นมา ไอ ดี ขึ้นมาเชื่อม Facebook ไปเชื่อมกันเลยนะฮะมีหมวก F จริงด้วยนะครับทุกคน คุ้มมากๆนะ ใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อย่าใช้ โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ บ๊ายบาย สี่วันนะครับจะอัปเดตใหม่นะครับผมเนาะ ก็รอได้เลยนะครับ อัปเดตใหม่เนี่ย รอบนี้ก็มีอะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะนะครับตัวละครใหม่ ฟีเจอร์อะไรใหม่นะครับ พีคใหม่นะฮะ ปรับ การยิงใน rank แบบใหม่นะฮะ มีเกาะเหล็กเกาะก้านะครับ โอ้โห เยอะที่เราเคยรีวิว patch เซอร์เบต้าไว้นะครับ ก็อันนั้นเลย ใช่เลย ใช่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ หลักๆก็ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะหมดนะครับ กิจกรรมตรงนี้ จะหมดแล้วก็อย่าลืมมาซื้อด้วยบอเหมาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ บูยาพาร์ทก็อย่าลืมเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็ใน กิจกรรมที่เมื่อวานที่บอบอกไปนะครับ แลก ice wall กลับมาแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานมันหายไปไหนไม่รู้นะครับพอดูกว่าจะกลับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงมั้งที่พี่บอมอัดนะอาจจะแบบว่าดีไปพักผ่อนนะครับตอนนี้คือกลับมาแล้วกลับมาให้แลกแล้วนะครับใครที่ขึ้นแดงแล้วก็ไปแลกได้อยู่นะยังไม่บักนะครับเดี๋ยวก็เล่นได้อยู่นะครับเนาะเล่นได้แล้วก็ไปรับได้เลยนะครับประมาณนี้หลักๆนะครับผมเนาะกิจกรรมหลักๆประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนโค้ดนะครับพี่บอมไม่แน่ใจว่าเป็นโค้ดของอะไรนะครับแต่ ก็เดาๆได้นะครับว่าอาจจะเป็นกล่องอ่าแบบนี้นะครับให้ดูนะครับ จะเป็นกล่องที่พี่บอมเคยใส่มานะครับหลักๆเลยก็น่าจะเป็นแบบว่าลูกซองบวก แล้วก็จะเป็นทางด้านคาตานะนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านไอวอลนะครับแล้วก็จะเป็นกล่อง skin ปืนพวกนี้นะครับอืมแล้วก็จะเป็นกล่องอ่าตัวละครนะครับ ตัวละครสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ครับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวละครนะครับ ตัวละครอยู่ไหนไม่รู้ละคนดูกล่องกล่องเยอะมากนะครับ จะเป็นแบบกล่องตัวละครกล่องแบบชุดอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับอืมนะครับโอเคไม่ประมาณนั้นนะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ยูดีนะเราก็จะสุ่มเติมให้ตอน หนึ่งพัน เพชรนะครับเลยตอน หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมแล้วก็ อ่า เออ หนึ่งพัน วิวพูดผิดนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้บอมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาสั้นๆได้ใจความนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ